เจ้ากลับมาทำไม
ข้าเห็นว่าเจ้าอยู่คนเดียวคงจะเหงา ถ้างั้นเจ้าต้องเล่านิทานให้ข้าฟัง ข้าจะได้คลายเหงา
พ่อเจ้าบอกว่า ห้ามทำอะไรข้าอีกไง
จริงเหรอ ทำไมข้าไม่ได้ยินล่ะ ถ้างั้นเจ้าให้พ่อข้าพูดอีกครั้งสิ
ถ้าเจ้าอยากแก้แค้นแทนพ่อ งั้นเจ้าก็ฆ่าข้าเลยสิ
ใครว่าข้าอยากจะฆ่าเจ้า ข้าแค่อยากใช้มีดเล่มนี้กรีดใบหน้าของเจ้า ค่อยๆกรีดสักสองสามแผล ให้เจ้าอัปลักษณ์เหมือนอย่างข้าไง เพื่อไม่ให้เจ้าไปยั่วยวนผู้ชายคนอื่น ทาตรงไหนดีนะ เอ๊ะ ตรงนี้ดีกว่า
ข้าขอร้องละ เจ้าฆ่าข้าเถอะ ฆ่าข้าเลยสิ
ไม่ได้ไม่ได้ ข้ายังเล่นไม่สะใจเลย จะให้เจ้าตายได้ยังไง ถ้าหากว่าข้าเอาน้ำผึ้งทั้งกระปุกทาบนตัวเจ้าหมด ล่อมดมาเป็นฝูง รวมทั้งหนอน คลานบนตัวเจ้ากัดเจ้าไปทั่วแบบนี้ คงจะสนุกมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
คิดไม่ถึงว่าเจ้าอายุแค่นี้ กลับโหดร้ายถึงเพียงนี้
โอ้ย นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเอง เจ้าก็ว่าข้าโหดร้ายแล้ว เอ๊ะ รอเดี๋ยวนะ ข้าจะไปจับตะขาบ งูอีกสองสามตัว ให้พวกมันคลานบนตัวเจ้า ค่อยๆ คลานไป คลานไป คลานไปทั่วตัว คลานไป โอ้ โอ้ จะต้องสนุกกว่านี้แน่นอน รอเดี๋ยวนะ ข้าจะรีบกลับมา เจ้าอย่าเพิ่งตายล่ะ รอข้ากลับมา ค่อยๆ เล่นกับเจ้า รอข้านะ <laughs> ตะขาบ งูพิษ มด <laughs>